ว่า
บิงซูชอบยัดให้ลูกค้า
อืมยัง
อะไรแบบนี้
อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนรับออเดอร์ผิด
เหมือนแบบว่า ไม่แจ้งแล้วก็ให้มาก่อนอะไรอย่างนี้ในดราม่าที่เขาว่ากันอย่างนี้
คนรับออเดอร์มัน
เราออเดอร์พลาด
อืม มันสื่อสารไม่ตรงกับเรา
ปาร์ตี้บิงซูนะคะปาร์ตี้ขนมหวาน สำหรับเราเจโคตรได้ใจเลยอะ
ตรงแล้วนี่คือที่เด็กแคสใช่ไหม
ไม่ใช่เด็กไอ้แคส ไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่ไงเครป
งานนี้เราไม่ได้มากันเล่นๆนะ
อันนี้เนาะเออไม่ได้
ด้วยความที่ร่างกายค่ะ
ดิวกินดิ
ขาดเลือดไปเยอะมาก ไหนเฮียกินให้ดูหน่อยสิ
อืม
กินให้อร่อยเขาต้องกินกันยังไง
น่ากินไม่เป็นอ่ะ อันนี้ขอแบบเรียบร้อยครับ
เฮ้ยอร่อยมากเลยว่ะ
อะไร
อร่อยอ่ะ
<laughs> คุณนึกว่ามึงจะร้องไห้
อืมขอร้องนะ
ต้องราดจริงๆเขาต้องราดนมอย่างนี้ด้วยแล้วกินกับไอติมมันนู้น ใช่อร่อยมากค่ะทุกคน
นี่ไอ้มอนิเตอร์กู
โอ้ข้างล่างมีนี่มีถั่วแดงข้างล่างมีถั่วแดงจะเอา
ก็
จะชอบข้างล่างมีเฉาก๊วย
ถั่วแดง
โอ้
เฉาก๊วย
ไว้
ตอนแรกจากก็นึกว่าถั่วแดง
มึงยังไม่ได้เซอร์ไพรส์บ้านใช่ไหม เจ๊เท่ อาจจะฆ่าตัวตายได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย พี่ฆ่าตัวตายมึงคงสงสัยว่ากูไปเอาเงินมาจากไหน
ว่าเขาดูพอในเนี้ย
เอาเหรอโทษที
ไม่เขาสงสัยว่า
มึงคิดดูดิเนี่ย
สวยมากอ่ะ
มึงควรที่จะเก็บไว้แบบว่า ทำเสร็จแล้ว
ขอเขาแต่งงานอีกรอบเลย
อืม
ทำไมพูด
เอ้า เมื่อวาน
หน้าโคตรเอ๋ออะในคลิปอ่ะ
เมื่อวานเว้ย
เขาไม่เคยได้จากอะไรจากกูไง
ใช่
ไอ้ที่เราได้ของขวัญใหญ่สัตว์อ่ะ
เมื่อวานผมดูหนังเรื่องนึงเว้ย
จะอีฟกินให้อร่อยนะดูหน่อย
ดูตอนเจอ
งาน
มันอ่ะ เมียมันอ่ะเป็นคนที่แบบว่านิสัยแบบ
พาเด็กมากินของหวาน
อืม
ชอบทดลองอะไรใหม่ๆตลอดเวลา ลองช่วงชีวิตที่คบกันทุกอย่างทุกรสชาติ
อืม
ลองตกงาน
ทำเนี้ย
ลองตกงานกันทั้งคู่
อืม
ไม่มีเงินใช้ แล้วทดสอบว่า
อืม
จะอยู่ด้วยกันได้ไหม
เออ
เหลือไหม
ผู้ชายก็เริ่มใช้เงินแม่ใช้เงินที่เก็บไว้
อืม
เริ่มจะหมดอะไรเงี้ย
นี่ลองหรือเรื่องจริงเนี่ย
ลอง
หนังป่ะ
ลองแบบทำจริงๆอ่ะ
หนัง
แบบให้โดนไล่ออกจริงๆอ่ะอืม
อะไรนะ ทำไมนะ
เอาละ <laughs> ลองแล้ว
ข่าวเราแล้วถึงข่าวเราแล้ว
อ้าวไหนบอกลอง
มาแล้วอย่างหนึ่งมาแล้ว
อย่าใช้คำว่าลองเลย
เฮ้ยแต่
ลองตายด้วยปะลองฆ่าด้วยปะ
แน่ โอ้
อืม
เฮ้ยรอบนี้ทำสวย
ขอนี้ดูหน่อย
นี่สวยนี่สวย
อุ้ยนี่สุดยอด
นี่มา
ตัวนี้ได้จริง
ได้
โอ้มาแล้วพี่มา
อ๋อไม่อยากออกกล้องมาแฟนมานั่งฝั่งนี้ก็ได้มาแฟนมานั่งนี่มา
โอ้
แฟนมานั่งนี่
จานอยากออกกล้องเหรอ
น่าต้องอยู่ฝั่งนี้สิคะเฮ้ยวางอย่างนี้
ได้ปั้นจานหน่อยวะ
โจ๊ก
มันไม่เห็นไอ้นี่
เอาละ ปั้นขอโทษนะครับ
อันนี้ป้าที่ครั้งที่แล้วที่บอกอร่อยๆจ๋าจำไม่ได้จำได้แค่ว่ามันเป็นช็อกโกแลต
ใช่ใช่
ก็ออกกล้องปุ๊บ
ต้องเช็คหน่อยสิครับ หน้าจอ
แซ่บ อันนี้ด้วยมังที่บอกว่าอร่อยๆ
เวลานี้อร่อยว่ะ
ทำไมบางทีกินก็อร่อยบางทีกินแล้วรู้สึกไม่อร่อยวะอ๋อเพราะว่าบางทีจ๋าไม่ชอบกินของหวานไงใช่ป่ะ
มีบางที
เออ
บางอารมณ์
feeling
เป็นที่ที่เจอีฟมีความสุขที่สุดแล้วนะเว้ย
ใช่ เนี่ยพาเจอีฟไปเที่ยวผับนะเจอีฟมันไม่ได้ร่าเริงเท่ากับพามันมาแบบ
ร้านของหวาน
โอ้สุดยอดเลยไม่คือแล้วยังไงต่อมันมีถ้วยหนึ่งเป็นนมไหมไอ้ถ้วยเนี้ยไว้ทำอะไรราดต่อ
โอ้กล้องครับ
แล้วไงอันนี้ไงราดต่อเหรอ
นี่ไปให้วาชิไปประลองฝีมือตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้ไอ้อ้วนมั่ว เราเริ่มมันคืออ้วนมั่ว
เห็นขา
เยี่ยม
พูดถึงเนี่ย บางมันแบบว่า
อืม
ไม่แต่มันต้องบางมันถึงจะอร่อย
อ๋อ ดู
อืม เขาเล่นมุกอยู่ ช่วยเขาหน่อยสิ
เอาเหรอ
นี่
พี่นิวเราความอ้วนเหรอไม่เห็นค่อยกินเลย
ไม่กินเรื่อยๆอย่ารีบกิน เชื่อไหมถ้าเด็กที่เคยกินเคฟตามหน้าโรงเรียนอ่ะมากินอันเนี้ยจะบอกว่าไม่คุ้มแน่นอน
อืม
ใช่ไหม นั่นแหละ target เราเลยนะ คิดดูเด็กม
เป็นฝ้าใช้ลกไม้กี่ขวดถึงจะเริ่มดีขึ้นขวดแรกก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
สี่มห้ามานั่งกินอย่างเงี้ย อือหือ
ประมาณ1 ถึง 2 ขวดอะเนาะ
ตามตลาดรถไฟ
บุกบางเชียวอือหือ
เคปอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนสตรอเบอรี่นะโอ้ย
เฮียเนี่ยเป็นคนที่ดีแต่ปากจริงๆนะ
สตรอเบอรี่
คุณก็พูดไป
จริงนะเว้ย
วันนี้มีมินโฮมาด้วยนะคะ
อืมมึงก็ขยี้จัง
เอาเลยเอาเลยโชว์โชว์ถ้าไปเจอที่ไหนอ่ะให้บอกมาเลย
ได้ดูคลิปยังที่เจอีฟมีมินโฮมา
อืม
ไม่ค่อยเจอหรอก
มินโฮบินมาจากเกาหลี
อันนี้ก็ตรงไป
ไม่เจอหรอกคนเนี้ย
เพราะว่า
อยู่ห้องวี
ไอ้เหี้ย จบละ จบละ
เชื่อไหม ว่าต่อให้พวกกูอะ ไปเที่ยวอะอยู่ห้องวีอะ ก็มีคน ที่รู้จักพวกมึงทะลุเข้าไปเจอพวกกู
คืออะไรนะ
มึงเชื่อกูเถอะ
เออ
ทำไมนะ
จริงๆมันจะทะลุมา
หมายถึงยังไงนะอ้วน
แล้วงานก็จะพัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้าวันไหนสมมติพวกเขาไปเที่ยวกันอ่ะ
อืม
ให้อยู่ห้องวีแล้วทั้งอ่ะ
อืม
มันก็จะมีไอ้เด็กคนนึงอ่ะที่พุ่งเข้าไปบอกโอ้โห นี่ แฟนพี่จ๋าใช่ไหมครับ
จบแล้ว
จริง เชื่อเถอะเชื่อเถอะ
นี่คนเห็นด้วย
เพราะฉะนั้นเลิกคิดเถอะเลิกคิดเรื่องพวกนี้เถอะ
ดูความหลั่นล้าของจีอีฟ มันหลั่นล้าจริงๆมันชอบร้านขนมหวาน เนาะ
แก๊กแก๊กออกกล้องแล้วแก๊ก
เลย ไม่
เออเรื่องใหม่วะ
แฟน
ไหนตอนเจอมิโนทำหน้าไงนะ
โอ้โห
ทำหน้าไงตอนเจอมิโน
พอกูถอดหน้ากากปุ๊บร้องไห้โฮ
แล้วตอนเจอมิโนทำหน้าไงนะ
ร้องไห้ร้องไห้ตอนบอกว่าโอนคืนด้วยนะ อ่านไม่ถูกเลย
ตอนแผนการนี้คิดนานมากทำจริง
แป๊บเดียวคนมีครีเอทีฟอ่ะ
ไม่เรื่องของเรื่องคืออะไรเลยวะ
ตอนแรกเว้ยเมื่อวานผมอ่ะ
เรื่องของเรื่อง
จะลง
กะไม่กะเซอร์ไพรส์กับกะเซอร์ไพรส์ตรง ที่โรงพยาบาลเว้ย
อ่า
คือคิดสดอ่ะผมคิดด้นสดแล้ว ทะเลาะกับพ่อ เหี้ย ไปไม่เป็นเลย
หมดอารมณ์ไหม
เออ
เหี้ย
ไม่เปิดโอกาสเลยจ๋า
ถูกแล้ว
เอาไป
ไม่งั้นคุณจะโดนผมกลืน
อะไรนะ
คุณจะโดนคลิปผมกลืน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบตรงนั้นหมายถึงว่าจังหวะตอนแรกอะ พ่อ กะเซอร์ไพรส์ทั้งที่พ่ออยู่ด้วยไง
อ๋อ
เข้าใจว่าพ่
ตักโซ่ตักเล่าตักแล้ว
อเขาจะฮาเว้ย
หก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 
พ่อเขาจะมีคำพูดบนตีนเยอะ
เขา จะแซว
เออ
จะแซวนู่นแซวนี่กัน ไม่ทุบวะทุบเลยไหมจอร์ดเนี่ย
ทั้งคู่อ่ะ
อืม เด็ดนะ มึงเรามากินสองคนดิไม่อร่อย
เออเจอีฟหน้าเหมือนโยชิเออหน้ามันแบ๊วๆเหมือนกัน
ต้องดีใจไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงตัวจริงโยชิโคตรน่ารักเลยนะเว้ย
ใช่ คนน่ารัก
มันน่ารักเออ น่ารักมาก
น่ารักกว่าผู้หญิงที่ผมเคยเจอมาทั้งหมด
ก็ดีแล้วไง
เด็ก เด็กมาก
หน้ามันเด็กมากแล้วแบบนิสัยดีด้วยนะ
ไม่ น้องเขาเป็นผู้ชายหน้าสวย
อืม
มันแรกที่เขาดังหน้าเขาก็อย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ทำศัลยกรรมหน้านะเว้ย
หน้าเขาก็อย่างเงี้ยแต่ผมเขาสั้น เนอะ
เราว่านะเรา ให้แคทไว้ผมยาวไหม
ไอ้แค่น่ะขนเยอะไปหน่อยวะ
อืม จริงๆกับแบ็คได้อะให้แคทไว้ผมยาวเราว่าเราเอามันได้นะ
นานๆเนี่ยจากนี้ของหวานฮะเออจับเป็นเม
เราเอาไอ้แคทเดียวอ่ะ
นมาแล้วเราจับเพียมากก็เลย
มันดูอยู่ใช่เดี๋ยวมันดูอยู่
อยากกินของหวาน
เนี่ยฝากบอกไปเลย ไอ้แคทไว้ผมยาวให้ไว้ผมยาวเดี๋ยวนี้
ฝากไว้ อ่า ใครมึงลองดูดิ
เดี๋ยวกู
เชื่อไหมต่อให้แคทอ่ะมันไปสักแขนมานะเว้ย ก็ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ให้น่ากลัวเป็นผู้ชายขึ้น
เออ
อืม
เดินยังไงนะตัดแขนมาแล้วเดินยังไง
แค่ท่าเดินมันก็หมดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไหม
พี่
มันดูอยู่อ่ะ
พี่จ๋า
เดี๋ยวดิ
ไปล้อน้องมันเถอะ
อืม ระบบจังระบบจังนี่มือวะ
ไม่มีไม่มี
สงสัยเลี้ยงลูกอยู่ ค่า
โรเบิร์ตจังเลี้ยงลูก
เดี๋ยวมาไปได้กูกับแคททีมเดียวกัน
อร่อย ไข่แม่งอร่อยว่ะ
แล้วไปขนที่ไปขนมอไซค์ ปล่อยนะ
เอา
คนมอไซค์เป็นไงบ้าง
แม่ที่พาส่งมาไม่รู้
เอาเคฟอีกปะ
สองสามรอบอ่ะเอาดิสามดิจ้ะ
เดี๋ยวต้องเจ๊
วัน วันสั่งเคฟให้หน่อย
เล่นกับมัน
เอาเคฟกับอะไรอีกปะ
ไอ้ช็อกโกแลตอ่ะ
สไปเดอร์
สไปเดอร์คืออะไรวะ
มันอยู่กับกูจนมันติดกินแบบนี้แล้วอ่ะไอเจนติดกินกับกูเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ เอาอันนี้กับอันเนี้ย
นี่รู้ตอนไหนเนี่ย
อันนี้คืออะไรนะ
ตอนที่
อันนี้คืออะไรนะเจ๊
ไปดูรูปอ่ะ
เค
ชี้รูปก็ได้อันนี้กับอันเนี้ย
ฟมีสองอันอ่ะ
เยี่ยม เยี่ยมมาก
มาเป็นขบวนการเลย
แต่เคฟอร่อยจริงนะ
อืม
เฮ้ยเหลือพิซซ่า
พิซซ่ากับยำกุ้งเส้นแก้ว
เหรอ
กินของหวานก่อนแล้วของคาวตาม
อืม
เฮ้ย สมเกียรติเปิดนี่ว่าวันนี้
สมเกียรติเหรอ ไม่ใช่เลยลงไปเลย
น้องขายของก่อนเปล่าแล้วค่อยส่องกระจก
ต้องดันขึ้น
อะไรนะ
น้องเขาสวัสดีมึงนะแต่น้องเขาส่องกระจก
น้องส่องกระจกก่อนแล้วไม่ส่องกระจก
เอาพวงมาลัยไหมคะ โคตรเก๋อะ น้องเลิศว่ะ
อืม
พิซซ่ามา
หารับก่อน
เออ
เฮ้ยครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยม พี่กินไปเลยจ้ะ
โหแบบสีจืดมาก
ขอบคุณจ้ะ ทำมีพิซซ่ากับยำเส้นแก้วจริงเหรอเนี่ย
จริง นี่ช้อนอยู่นี่ เราสลับกันให้มั่วหมด
โอ้เยี่ยมเนี่ยอันนี้
อันนี้คือกินยังไงอะกินเปล่าๆเลยไม่ต้องใส่อะไรใช่ปะ
เออคนละอันเลย
อันนี้อร่อยนำเสนอนำเสนอ
ซอสมีเนี่ยเนี่ยซอส คนละชิ้นเลยพอดี
เอาตอนมันเอาเครื่องมาหน่อย
นำเหนอนำเหนอ
ครับครับครับ
ได้ซอสพริกเดียว
ตุ๊ด
Thank you
ได้
มั่วไปหมด
อีกบ้านนะ ได้อยู่นี่นะ
อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
มันออกปะวะพี่
ไม่ออกเปิดยัง
ช่างแม่งอะ
ไม่ถามว่ามึงมีแรงไหมเนี่ย
เออ นี่แค่นี้แล้วก็พอแล้ว เยี่ยม
อืม
อุ้ย ได
อืม้
ออกมาแล้วนะ
กูนั่นแหละพี่ได้
อืม
ไม่ออกไอ้เหี้ยไม่ออก
ออกไหม หมุนผิดด้านปะ
ออกมานิดนึงออกมานิดนึง
หมุนผิดด้านปะ
พีทบ้าเหรอ
มาดูดิผมดูดิคนหมุนผิดด้านเปล่า
อืม
ต้องหมุนอย่างนี้เปล่า
อร่อยนะ
นั่นแหละออกแล้ว หมุนผิดด้านไอ้เหี้ยหมุนต้องนาน
ไม่ผิดด้านมันต้องขยับอย่างนี้วะ
แซน
อร่อยนะเนี่ย
อืม
ขอทิชชู่หน่อย
โอนตังค่าครีมมาในไหนคะใน inbox หรือว่าในไลน์เอ่ย เวลาสั่งของจะสั่งใน inbox นะสั่งในไลน์นะเพราะว่า บางทีจ๋าตอบไม่ทันค่ะใน inbox บางทีมันหายด้วย ร้านบิงซูค่ะ
ที่รัก ระวัง ไม่เคยกินเลยนะ
อือฮึ
แต่อีฟบอกอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยจริงไหมอร่อยกว่าเดอะพิซซ่าไหม
อร่อย
แล้วคือแป้งมันบางแล้วมันไม่ใหญ่มากอ่ะ
อร่อย เจ๊แบบนี้
แต่สู้กระเทียมไม่ได้นะ
ไหนกินพิซซ่าให้ดูหน่อยคนละ feel อะจ๋าดูนะ เนี่ยกูขยี้ตัวเองอีกแล้ว <laughs> กินอะไรนั่งกินข้างๆจีอีฟไม่ได้เลยนะเว้ย
อยากกินพิซซ่ากระเทียมอีกอะหวานๆอะ
มันบางอ่ะ
สิงคโปร์อ่ะ
ใช้มือเลย
เออน่าอร่อย
มันบางมากเจรู้ว่ามันหัก
เอาซอสมา
อร่อยว่ะ
ใช่ไหมคะใบสาระแหน่
แมว
อ่ะ นะยืดยืดด้วยเนี่ย ดูดิมิโนมันน่ารักว่ะ
ปล่อยผมให้
มิโนน่ารักว่ะ สัมภาษณ์ได้ดิว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือปริศนานะ
ไม่มือเช็ดยัง
อืม เออจีอิมน่ารักมันเหมือนในเนี่ยชิซุกะ
ถ่ายไว้เยอะ
ชิซุกะจริงๆเป็นแฟนใครนะ
โนบิตะ
โนบิตะเหรอ อ้าวแฟนบอกว่าชิซุกะเป็นเมียโดเรมอน
สุดท้ายแล้วอ่ะที่สกัดได้กับโดเรมอน
ความฝันสลาย
ถามจริงๆมึงคิดกันจริงๆเหรอว่าผู้ชายทั้งแท่งเนี่ยมันลงมาเพื่อที่จะมาอยู่กับผู้ชายด้วยกัน
เออ
เออ
จริงๆมันหวังชุดสกา
โดเรมอนอ่ะนะ
อืม
ไม่ธรรมดา
จีอีฟดูผู้ดีมากเลยค่ะอ้าว ด่ากูปะเนี่ย เอาแยะ อะไรนะ จีอีฟสวยมาก เออร้านนี้อร่อยนะ
เออ
ใช้ได้ได้
เนี่ยไปกินยำแม่จ๋าแล้วมากินยำ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
อืม
จบแล้ว
อร่อย
โซ่ไหนวะ
ฮะ
ไปมาช่วยกันยำคนละคำสองคำ
ได้
คิดถึงยำต้อยเนาะ
ไว้ไปบ้าน
เวลาเห็น ของเยอะอย่างเงี้ยไม่ถึงจะเกิดเนาะ
อืม แต่นางผอมลงเยอะมากเลยนะ
เป็นไงบ้างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออแกอยู่ไหนวะ
จานเนี้ยมีกุ้งสองตัว
ไม่หลายตัวหลายตัวที่เรากินตัวนึง
มีกุ้งตัวเดียว
พิซซ่าอร่อยจริง
แล้วคิดถึงพิซซ่ากระเทียมนะ
เฮ้ยหน้าเล็กลงจริงว่ะเฮ้ยวันนี้มันซ้ำอีกแล้ว
มาแล้วอ้วนมาแล้ว
มีคนถามว่ามินโฮกลับไปแล้วเหรอคะ
กลับไปแล้ว
นี่
ยำขาด
พิซซ่าอร่อยมาก
โอเค
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่กินพิซซ่าก่อน
เจ๊ไปซื้อเสื้อแบบ โนบิตะให้มันใส่ดิ
ไม่ใช่ไหมวะ
เสื้อที่มันสีเหลืองแล้วแถบสีขาวอ่ะ
เออถ้าเจอบอกมันซื้อมามาเก็บตังค์ให้ อ้วนอย่าเลยเดี๋ยวซื้อกะขนาดไม่ถูก อ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้แม่หยิบให้ อันนี้มันแน่นๆนะลูก
เบียร์ไปไหนคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่าใครเอาดอกไม้ใครอยากให้เบียร์ไปส่งดอกไม้ถึงบ้านอ่ะให้เมนอ่ะพอเมนปุ๊บแม่งมายกเขาบ้านเขาเนี่ยตอนนี้เคลียร์ตำรวจไม่ลงเลย
ไม่ตั้งแต่ตอนเนี้ย โดนผัวเขายิงขา นอนอยู่คอนโด
อ่ะไปเล่นไปนี่พูดจริงนะเรื่องไม่พูดเล่น เห็นค่ะ เออกินของหวานก่อนกินของคาวหรอเพิ่งหิวเพิ่ง มันเพิ่งมา กินยำอันนี้นะอยากกินยำแม่ต้อยเลยเนาะ
ยิ้มลูกยิ้ม รองเท้าหลุด
ยำแม่ต้อยสุดยอดแล้ว
อืม
ชี้ยิ้มหวานนะคะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มเก่งนะว่าชี้ยิ้มหวานที่
กำลังมั่วอยู่ตอนนี้
นนหอมแกเอาที่ยิ้มหวาน
ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม
ว่าชี้ยิ้มหวานยิ้มหวานเลย
อ้วนเอาอย่างเงี้ยแต่ผู้
ตอนที่มันยิ้มอ่ะ
ทำไมหน้าเหม็นน้ำลายจังวะ
อะไรนะ
ทำไมหน้าเหม็นน้ำลายจังวะ
เพราะคนหอมคนนี้หอม
เฮ้ย เจ๊ แล้วสรุปคัดเซลปะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าถ้าเกิด3 นาทีอะผู้ชายถ้า5 นาทีผู้หญิง
คืออะไรวะ
เอาอะ
จริงปะเนี่ย
คนในนี้บอก
3 นาทีผู้ชายเหรอ
กูทำไม่ได้กว่า3 นาทีอ่ะ
10 วิเท่านั้นนะแฟนกูอะ
กูทำให้มากให้ต่ำกว่า3 นาทีไม่ได้
แม่งลีลาวกันถอดเสื้อผ้า
ชั่วโมงกว่านี่ลูกดอกแบบผู้หญิงชายวะ
ก็รอบ
ชั่วโมงกว่า
18 บวช
หน้าเป็นกระเทย
ก็ผมอ่ะเข้าไปตอนตี 3ออกมาตอน 7 โมง
เฮ้ยเข้าไปเอาเหรอ
ไม่เขาหลับ
อ๋อว่าแล้ว
นี่นี่หูดีนะที่มีเฮียเป็นคนชง ถ้าไม่ชงนี่ไปไม่รอดอะ
เมื่อวานเล่นกับแม่ ปลาสลิดบางบ่อลูกอร่อยบางบ่อก็ไม่สลิดแล้วครับแม่ เงียบ
กิ๊บ กิ๊บ
แม่บอกว่าแม่แตงไม่รู้เหรอ ปลาสลิดต้องบางบ่อนะถึงจะอร่อย
กิ๊บซ้ำอีกนี่คือขยี้นะขยี้ให้ตายนะ
คืออะไรวะเลยงง
กูก็จิกจิกตีนเล่นเลย
ก็ปลาสลิดบางบ่อเหรอบางบ่อมีหลายๆบ่อไหม
แล้วบางบ่อก็ไม่สลิดเหรอ
เออ
อย่างเงี้ยเข้าใจไหม ช่างมันเถอะ
แม่บอกเอ้าปลาสลิดอร่อยจริงๆต้องบางบ่อนะลูกเนี่ยวันก่อนนะเอามาขายอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่ทุกบ่อใช่ไหมครับแม่ต้องถามนี่เดี๋ยว
ไม่มีใจก็ปล่อยแล้วใจเออช่างมันเถอะ
เออเรื่องนี้ยิ้มน่ารัก
ดูฟันล่างดิ
คนมั่วเนี่ย
เฮ้ย
มั่วมั่ว
พี่ตูนอ่ะวิ่งที่บางสะพานอ่ะ ได้เท่าไหร่นะ
อ่านเมนอยู่บ้าง
70
50 โล
เนี่ยอ่านมา
50 ล้านเลยเหรอ
นี่เหี้ยเลย
โอ้
แอบมาดู
เราลองวิ่ง
แต่ถ้ากูวิ่งนะ
จ๋าเอ้าทานโชคดีจุง6 โมงเช้า
เป็นพันล้าน
พันล้าน เงินพันล้าน
เออกูวิ่งทุกสะพาน
เอ้ย อย่างนี้ ว่าแล้ว
คืออะไรหรอ
ทำไมนะทำไม
นี่ไงนี่ไง
เออ
มึงต้องหัวเราะที่รักต่อให้มันจะไม่หาก็หัวเราะแบบนั้นอ่ะ
กูหัวเราะแล้วไง
งานเลี้ยงลูกเสร็จแล้วเหรอ เหรอ อะไรนะเออ เออ ไม่ต้อง
ไอ้นี่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันปะ
ไม่ต้องมา
อีกเหรอ
เลย
ลุงไม่อิ่ม
บาวชูก้า เอออยู่ๆก็หิวข้าว
ยำต้องร้านแถวบ้านร้านนึงอะอร่อยครับ
ไม่จริงๆอ่ะเมื่อกี้ เป็นเหมือนกันไหมเจ๊เป็นเหมือนกันไหมว่าเวลาเป็นเมนอ่ะมันจะเพลียมากเลยเว้ยแล้วกูเวียนหัวหนักมากอ่ะ
แล้วมันจะกินเยอะด้วย
ตอนแรกที่บอกว่านึกว่าท้องอ่ะอ้วก หนักมากมึงนี่เขาต่อให้เมนมา นี่ค่ะเก็บนี่ไปเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วเอาเลย
มาแล้วจ้ะของหวานมาแล้วจ้ะ
ปิดท้ายไปปิดท้าย
เอาเขางงไว้ว่าโต๊ะเราอีกเหรอ เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นแหละ ยกแผ่นเลยยกแผ่นนี่
กูกำลังจะถ่ายรูป
กูมึงเข้าใจแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่ กูเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยผู้หญิงคนอื่นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะชอบถ่ายรูปก่อนลง
เออจ้วก
กูอย่างเงี้ยแหละ
อืม
หยิบพวด
คนมั่ว มั่ว
มันสวยจนแบบไม่อยากตักให้มันแบบ
มั่ว
ให้มันเละอะ
ไม่ท้องค่ะเป็นมาแล้วเนี่ย เขาเวียนหัวมากเลย เพราะปีอะไรเนาะ หนูดูพ่อแม่ลูกดูดูดู
โอ้โห
พ่อแม่ลูก จริงยิ้มหวานหน่อยดิ จะต้องบอกจริงมา
ยิ้มหวานยิ้มหวานแล้วชี้ขาหนูหนูหนูยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มใหญ่ยิ้มหวานเลยยิ้มหวาน ไหนยิ้มหวานใหม่ลูกยิ้มหวานเนี่ย ยิ้มโคตรจริงใจอะ หนูยิ้มพิมพ์ใจมากลูก
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
อย่ายิ้มหวานใหม่ลูกยิ้มหวานใหม่แล้ว
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้ม
ยิ้มหวานเลยยิ้มเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
ยิ้ม
ทุบทุบทุบ ไอ้อ้วนทุบทุบอ้วนทุบ
ทุบทุบ
ทุบทุบ ทุบทุบน่ารักปะ
คนมั่ว
น่ารัก
ยิ้มอ่ะ
น่ารักเหมือนแม่มันอะ
ไม่ยิ้มเลย
เออกูชมมึงเยอะนะวันเนี้ย
เออ
มันอุตส่าห์ชมไอ้เตี้ยนะเว้ยลูกน้องมึงอ่ะ
ชมว่า
ชมกันไปชมกันมา
วาฟเฟิลก็อร่อยใช่ไหมร้านนี้
เข้าโรงเรียนกี่ขวบนะ3
ตอนนี้เริ่มไปเรียนเริ่มไปสมัครกันแล้วก็ไปเรียนอาทิตย์ถัดไปแล้วก็เข้าจริงจังแล้วสิ้นปีนะ
ใช่ครับ
โอ้อาชีตื่นเต้นมะม่วงอาชีชอบกินมะม่วง
ไปสั่งร้านเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าเป็นแซนสั่งมา ไม่เราไม่ได้สั่งอีฟนี่น่าเป็นแซน ใช่ปะแซนได้สั่งปะ
แต่สั่งอันนี้ป่ะ
ผิดใช่ไหม
ผิดใช่ไหมจ๊ะ
เบอร์3
เบอร์6ครับ6เหรอ
เบอร์3โต๊ะเราเบอร์3
โอเคอันนั้นถูกต้องครับ
อันนี้เรา
น่าจะสั่ง
ขอให้รูปรูปนึง
เอาเลยเอาเลย
ตีบมือถือไหนรูปไหนตีบส่งให้จ๋าหน่อย มันเยี่ยมมาก
เมามั่ว อยู่นู่น
นี่ฉันอยู่
ก็คืออ่ะฉันดู ฉันเอง
มั่วอยู่ใช่ไหม
เอาอะไร ไปไหนอ่ะ
สีนี้ไม่ค่อยสดใสเหมือนอันนี้เลยเนาะ กินกันเยอะมากค่ะ
กระโดดกระโดดบนเตียงแล้วกระโดดกระโดดเล่นบนเตียง อย่าล้มลงมาเลย
เพิ่งเริ่มติดตามจ๋าแต่กลับไปดูคลิปย้อนหลังหมดแล้วจ๋าน่ารักมากขอสมัครเป็น FC นะ ยืม200ได้ไหมคะ
ค่าสมัครค่าสมัคร
ค่าสมัคร FC 200
เก็บดิ
เลขบัญชีนะ641226367027224 38 72 34 79โอนมาค่ะ200ค่าสมัคร FC
มั่วมั่ว
พิซซ่าไม่อร่อยดี ไม่เอาละจะไปกินยำ
เก๋ๆไม่มากค่ะเก๋ๆลดความอ้วน
เออไม่เจอเก๋นานมาก
ล่าสุดนางไปหาที่บ้านนางผอมลงเยอะมาก
โอ้ย ใช่เหรอ ของเหรอ
แฟนบอกกูจะโดน10,000ไหมเนี่ยมันเลยเดือนมาแล้วนี่
ได้ยังวะ
เลยเหรอมึงลดเกือบ10 โลแล้วนะเว้ย
วันไหนวันไหนวันไหน
เมื่อวันก่อน
ทำไมมันลดได้วะ
เออค่ะ
ไม่ใช่เราจับมือมันวันไหนวะ ลดหมื่นไหมลดได้เท่าไหร่20 โลเหรอ
10 โลป่ะ
อืม
10 โล
20
เอามั่งดี20 โลกูเอาแล้วคนละหมื่น
เอาป่ะ
10 หรือ 20 โลวะ โดนแซงกับเฮียให้คนละหมื่น
ว้า
โอเค
20 โล
บอกเก๋ๆว่าถ้าเกิดลดความอ้วนได้10 หรือ 20 โลวะ
20ดิ10น้อยไป
10น้อยไป
เดือนเดียว10 โลน้อยไปเหรอ
โอ้เยอะนะ10 โลอ่ะ
10 โลเยอะนะเว้ย20 โลบ้าไปแล้ว ถ้าลดได้10 โลให้คนละหมื่นถ้ากับเก๋ได้20,000ตอนนี้อร่อยวะ
ไม่เอาอุ้ยไม่เอาไม่จับก่อนจับบุหรี่จะดูดแล้วมึงเลอะเลอะหลุดลูก
สุภาพบุรุษแฮปปี้หายไปไหน เก๋ๆปะ
ไลฟ์สด
อ่า
ฮัลโหล อยู่ไหนวะ
นี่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 ให้ดู
เก๋ๆดูนี่เก๋ๆดูนี่ เก๋ๆดูนี่ เก๋ๆลงมา
อันนี้นี่อ่ะให้เก๋ดูไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เก๋ๆดูนี่นะ
อุ้ยทำไมหน้าเล็กจัง
เก๋ๆดูนี่นะ อร่อยมากเลยเก๋ๆ เออไลฟ์สด อันนี้คือแอปอะไรวะ อันนี้คือแอปอะไรอ่ะ
วิดีโอคอลไลน์
หรอ ตูด
กำลังฝึกอยู่
เฮ้ยไม่กินกันน่ะ
โคตรอิ่มเลย
เออ
มึงเนี่ยนะ สั่งมาเนี่ย
ได้รับลงมากับกันแดดแล้วนะคะเนี่ยดูดิ
อืม
กันแดดหน้าจ๋าเห็นปะยังอยู่
เนี่ย
ทนทนอ่ะ ไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะดู วันนี้ประชุมทั้งวันแป้งอีฟแป้งอีฟ
ไอ้ที่ร้องอ่ะ
กันแดดอีฟกับแป้งอีฟ
ดูดิโน้ต กำลังสนุก
บอกว่าเดือนเดียว5 โลก็เยอะแล้ว
เก๋เหรอ
อยู่ไหนวะ
อันนี้คือถ้าเกิดลด10 โลได้20,000เลยนะ อ้าวแต่ว่า
ฮะ
แต่มันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะที่เดือนเดียวได้ตั้ง10
ในไลน์นั่นแหละ
โลอ่ะไอเบียร์ไง
แต่มันจะ โยโย่ไง
ไอเบียร์ลดไปกี่โลวะ
ต้องโหลด
ใช่แต่ดูมันอกไก่
70 กว่าโลอ่ะ
ต้องโหลดต้องโหลด
ไงดู
อืม อืมแต่เบียร์มันลดจาก130 กว่าโลอ่ะ
อืม
แต่ไอ้อกไก่มันอ่ะมันเป็นกระดูกอยู่แล้วนี่มันเป็นตั้งแต่เกิด
อ๋อ
มันควรลดได้เหรอไอ้เหี้ยมันไม่กินข้าวเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
เนาะ
กินเหล้าก็นอนเลย
กินแต่เหล้า
พอ
เหรอ
น่ารักว่ะ เอามาเล่นอยู่
กินแต่มั่ว
น่ารักว่ะส่งตัวไหนอ่ะ
มั่วมากเอาขนมให้เรนโลแม่งก็แย่งขนมเรนโลแม่งก็มาเข้าปากแล้วก็โดนกัด
โดนกัดด้วยเหรอ
ของไลน์เหรอ
เล่นกันแรง
เก๋ๆต้อง capture เว้ย เก๋ๆต้อง capture ตัวร้องไห้เว้ย cap อีนี่มือช้านี่
อยู่ไหนวะ
cap ช้า
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ ไม่ได้กลับการใช่ไหม
เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ไม่ได้กลับการใช่ไหม